กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนและบูรณาการติดตามมาตรการการป้องกันการทุจริต ด้านทรัพยากรสาธารณะในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2564 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนและบูรณาการติดตามมาตรการการป้องกันการทุจริต ด้านทรัพยากรสาธารณะในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องการพฤกษ์ โรงแรมสองพันบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี